โอเควันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับ เกม เกม Ragnarok ช่อง Stick War Legacy กันนั่นเอง โอเค ซึ่ง วันนี้เนี่ย เราอยู่กันใน อี พี ที่หกกันเอง อี พี ละสองภารกิจ วันนี้เราจะ เออเคลียร์ทำภารกิจนี้กันเลย ไปกันเลย ซุ่มโจมตี กองทัพของคุณถูกโจมตี จากชาวพื้นเมืองของดินแดนนี้ กำลังเสริมจะมาถึงเมื่อตะวันตกดิน โปรดสู้ต่อไปจนกว่าจะถึงเวลานั้น เอาชีวิตรอดให้ได้จนกว่าพระอาทิตย์ตกดิน เพลงโคตรแปลก โอเค มาเราหาเงินกันก่อนในอย่างแรกต้องขุดทอง โอเคในนี่เลยสุดยอด โอเคยังเสกเพิ่มไม่ได้ ต้องรอก่อน เฮ้ยมันมาน่ะ อืมไม่รอไม่รอ
Man the fort.
มันจะฟอยกัน แลคตาฟอย โอเคกินแลคตาฟอยกันก่อน มันมาแล้ว มา
Defend.
ดีฟิน โอเคมันมาไม่กลัวเฮ้ยยักษ์มันมา
Man the fort.
แลคตาฟอย ยิงมัน โอ้โหโคตรอึด โอเคหวังว่ามันจะตาย ไม่ตาย โอเค ตายแล้ว โอเคเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะ จนกว่าพระอาทิตย์จะตกดิน โอเคเราต้องรอกันก่อน โอ้ โอเคเสกเสกเสกมันมากันแล้วมารอบนี้ไม่กลัวกองทัพเราเริ่มเยอะแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า มากองทัพเราเยอะแบบสุดๆ โอเค มาออนเชียร์เลย โอ้โห ตาย หมดแล้วเลยนะ โอเคมันเหมือนว่าจะใกล้จะผ่านด่านแล้ว ยังไม่ผ่านอีก เฮ้ยโอเคกองทัพสุดท้าย น่าจะเป็นกองทัพสุดท้ายแล้วโคตรกระจอกเลยกองทัพอันนี้โอเคผ่าน โคตรฉิว โอเคอัปเกรดอัปเกรดไปเลยนี่แล้วกันเอานี่ให้สุดเต็มเลย miner อันนี้สำคัญมาก โอเค ต่อไปเอาไปอันนี้ภารกิจนี่ว่าดาวสองดาวที่สองสองดาว โอเคมามาเล่นกันไปอีกภารกิจหนึ่งของ part นี้ ชนเผ่าอำมหิตแห่งอินามอตา
จะบอกเอามา
<laughs> ชนเผ่านอกรีตได้รวมตัวกันและปฏิญาณที่จะยึดครองอินามอตา และพวกเขาเรียกตนเองว่าชนเผ่าอำมหิตแห่งอินามอตา พวกเขามีชื่อเสียงเลื่องลือว่าพวกเขาได้สวมใส่หนังและกระดูกของศัตรูที่พวกเขาสังหารได้ พิชิตและกำราบชนเผ่าอำมหิต แห่งอินามอตา โอ้โหสุดยอดเว้ย โอ้โหไอ้พวกนี้เนี่ย เหมือนมันจะโหดอยู่เหมือนกันเนี่ย อินามออินา ชนเผ่าอำมหิตแห่งอินามอเตอร์เนี่ย มอเตอร์ไซค์ เฮ้ยมันเร็ว มันบุกเร็วมาก โอ้โห เนี่ยมันมาแล้วเนี่ย มาเดี๋ยวเจอ
Man the fort.
เดี๋ยวเจอเจอกันครับ
Defend.
อ๋อ ไม่กลัวหรอก มันบุกมากันเร็ว
Man the fort.
ใครมันจะไป มันพัฒนาทันไหมเนี่ยแม่งบุกโคตรเร็วเลย มา
Defend.
ไอ้พวก เอามาหิตยามอเตอร์ เจอ
เอาเอามาหยิบยามาม่า
เอามาหิตยามาฮ่า เจอแน่ไอ้เอามาหิตยามอเตอร์ โอเคเรารอเสก เพิ่มกัน โอเคเสกโอเคโอ้โหมันโคตรเร็วเลย มาเป็นกองทัพเลยละมาเดี๋ยวรอบนี้ไม่กลัวกองทัพเราพร้อม บอกเลยว่ากองทัพเราเนี่ยจะพร้อมของแท้เลย ดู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 โอเคเยี่ยมเยี่ยม ออนแช่เลยโอ้โหมันไม่ยอม โอเคเราก็ไม่ยอม นี่กองทัพของเรานั้นโหดมากโจมตีได้สบายโอเคโจมตีเฮ้ยกำลังเสริมไม่กลัวบอกเลย โอ้โหโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเรียบร้อย
จัดของแถวจัดของแถวจัดของ
โอเคเยี่ยมเราผ่านมันเรียบร้อยนะ งั้น part ที่หกแล้วจบประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเคไว้เจอกันใหม่ใน part ที่เจ็ดนั่นเองโอเคจบ